สวัสดีครับพี่น้อง จุ้ยสุรชัยวิถีบ้านนาครับ มื้อนี้ผมมาเล็มเห็ดขม มาผู้เดียวพี่น้อง ผู้อื่นจักหายไปทางไหนหมด มาเล็มหาเอาหม่องหกๆดอก เพราะคนบ่เห็น นี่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 พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ <laughs> หนึ่ง หมู่ก็บ่มีเอิ้นหาก็บ่มีคนขานครับ สอง สาม นี่ พี่น้องสี่ นี่ครับ เริ่มเริ่มเริ่มที่เศร้าออกแล้วครับ เพราะว่าไปเห็นดอกจุ่ม มีแต่ดอกบาน โอเค ไป ปึ๊บ หาผู้ใด หาผู้ใดเฒ่าย้ายนั่นบ่ เฒ่าหนึ่งเห็นยางไปทักก็ไผ่พุ่น บ่ไม่ยิ่ง นี่ครับ เอ้ยมันยังอยู่กับเฒ่าย่ายแล้วหลงกันกับผัวเรา นี่ บ้านล่ะครับไก่สิอวสานล่ะ ผมย่างข้างๆทางครับเป็นงานหน้าหน่อยๆผมบ่ได้เข้าไปเลิก จากถ่ายคลิปไปน้ำยางมาท่านเขา เก็บผู้เดียวเว้าผู้เดียวนั่นล่ะข่อย บ่มีคนมาหยาดดิ นี่พี่น้อง ใกล้สิเฒ่าแล้วครับยังได้อยู่ โอเคเก็บเก็บเห็ดขมตากแดด เบิ่งได้เหงาไหมพี่น้อง นี่ มันตัดตัดตีนบ่ได้เด้อครับถ่ายมือหนึ่ง ก็เลยตัดขาบ่ได้ เดี๋ยวพี่น้องจะว่าเก็บเห็ดคือบ่ตัดขาออกตัดขาบ่ได้ครับ พี่เมื่อจะถือกล่องอยู่ นี่เรือเขาครับ อุ้ยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อน ความความ ย่างไปผู้เดียวขันหูทางกับพ่อไปครับ แต่ขันบ่สิ้นทางบ่สิ้นปลาละอยาไป เด็ดขาดครับ เจ้าของกสิลงลำบากผู้อื่นนำหาอีกพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดคือเจ้าของแท้วะ โอ้ย บ้านมาได้สองมือแล้วนี่ คนบ่เห็น เขาเขาบ่ถือกมองครับ เคลียร์มันกัน เผื่อพี่น้องไม่เจอ เอ๊ะมืดละบ่ จงไว้เท่านี้บ่ มืดอีหลีหรือมืดอีเหลนเนาะ อืม เปลี่ยน จักหมูไปทางใดมืด
เห็นนะ อืมมีแต่เห็ดจังสิเห็ดเขาเบิ่นเนาะ
แมนเฮ็ดที่เขาเขาบ่เห็น
อืม
มันเศร้าออกแล้วช่วงนี้ฝนมันบ่ถือกเมื่อวานฝนถือกอยู่บ้าน
แม่น
ใส่โซ่เนี่ย
เว้ยยังบ่ได้ดอกนี่เด้อ
โอ
มีแต่เห็ดเฒ่าอ้ย่าง
หลายเติบเริ่มเฒ่าแล้วเนาะ
อืมมีแต่เห็ดเฒ่าเห็ดใหม่บ่เกิดมีแต่เห็ดเก่าๆที่เขาหาบ่พอว่า
เฮ็ดใหม่บ่เกิด เอิ้นนำหาเราเบิ่งแล้วย่างสวนกัน เห็นแล้วครับพี่น้องครับ ดอกละโลครับพี่น้อง ดอกละโล นี่เบิ่งก่อน นี่ครับดอกละโล บ่แม่นน้ำหนักเด้อระยะทางยาง เอ้ยออกห่างกระดอกกระเดียบโพดโพมักโม่มักแตง คนกับปานมาเบิ่งเสียงอีสาน ใช่แล้วลูกพี่ข่อยเห็นแวบๆมาหนึ่งไปทางใดล่ะ เห็นแวบๆ เห็นแวบๆคือเห็ดเทวดาโอ้ย ได้เห็ดคือแต่เจ้าของ เบิ่งนี่ พี่น้อง เกือบไปทางเขาล่ะ กำลังสิไปฆ่าทาน เบิ่งอีกก่อนมื้อนี้บ่ค่อยหมานครับพี่น้อง มาเล่มเอา เขาปลาสายครับ ฮอดปลาเก้าโมง เขาเจ้าเก้าโมงเขาเจ้าออกกลับบ้านแล้วเต็มตา เอาเพิ่มจะได้ยี่สิบดอกนึง นี่แหละครับคันสิได้มันสิได้หมองจังสี่พี่น้อง นี่ เอาพี่น้องแนมเห็นเห็ดบ่ นี่แนมเบิ่งดีๆบ่ค่อยเห็นครับเขาย่างผ่านก็บ่เห็นลางคนนี่ย่างขวมหัวมัน เพราะว่า ดอกมันเหลือ ฉันก็เห็นเขาเก็บไปแล้วครับ ใบไม้มันปกไว้นี่ ดอกงามอยู่เดิพี่น้องยังแข็งอยู่ ใครแน่ใครแน่ มึงได้ท่อนี้ครับ ผมย่างออกมาข้างทางพี่น้อง นี่เขาเจ้านั่งอยู่นี่ครับ นี่เห็นบ่ ย่างมาประมาณหาเก้าครับแป๊บ ป้าบสองดอกไง นี่ขาหาย หาขาก่อน บ่หมานพี่น้องบ่หมานบ่นี่ มาเล่มมาเล่ม ก็หอมปากหอมคอ เลาะดูก่อนนะ นี่พี่น้อง แหม ไปมาแล้วทั้งพุ่น ดูพี่ตูไปโกบาหน่อย นี่พี่น้อง อยู่บงนี้ละครับ มองเขานั่งเฝ้าเฮ็ดนี่แหละครับ เลาะอีกก่อน เลาะเบิ้งเลาะเบิ้งเลาะเบิ้ง เจ้าแม่เขาไปเห็นหรือเจ้าแม่เขาบ่เก็บ นี่ดอกหนึ่งบาท <laughs> นี่โอ้ยคือเจ้าของแท้เนาะ เลาะเบิ่งอีกก่อน เขาบอกมันไก่ต้าเขาเขาบอกค่อยเนียม ใส่เบิ่งตัวนี้นี่ โอ้จ้ามือนี้ก็บ่ค่อยได้ ใส่คุณหนุ่ย แหม ได้สี่ดอกคุณหนุ่ย อีหยังวะ
มือ มือ
เบิ่ง
มึงดอกซะก่อน
เบิ่งดอกนี่เบิ่งข้างล่างเบิ่งมันสดอุ้ยงามค่ะขนาดเลยพี่น้อง สุดยอดสุดยอด
ส่ำนี้แหละ
อยู่ข้างทางครับมันอยู่ ในงานหน้า ในงานข้างทางทางรถแล่น <coughs> ไก่สายตาคนบางเทื่อเขาก็บ่ค่อย บ่ค่อยคิดว่ามันสิมีนะครับ บางคนย่างผ่านก็คิดว่า เขาหาไปแล้วล่ะ แต่ที่ไหนได้มันก็มีเล็ดลอดสายตา <laughs> ซ้อมต่อไป เราคิดว่าข้างในน่าจะไม่มี เพราะมันรกมาก นี่พี่น้องเฮ้ย อู้ขออนุญาตวางตาก่อน มันจะถ่ายได้งามๆนี่ถือเองถ่ายเองหาเองพร้อม คุณหนุ่ยหายนี่ ลูกพี่คอยมาแล้ว นี่พี่น้องนี่ โอ้ย ลูกพี่คอยหมุนมาแล้ว เอาตามาโซ่ดิลูกพี่
เฮ้ยมีแต่ขวด
มีแต่ <laughs> เขาให้มาหาเห็ดไม่ใช่มาหาขวด
ก็มันไม่เห็นเห็ดก็เอาขวดใส่
โอ้นี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยเนาะอยู่ไก่มือข่อย ดอกนี้มันจะไปถึงบ้านหรือเปล่านี่มันจะมรณาเมียนแล้วเนี่ย โอ้ หากันแน่มือดีๆก่อนพี่น้องนี่อีกดอกหนึ่ง นี่อยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กัน เออหมานอยู่ผู้เดียวบ่มือนี่ ใส่หมดแล้วบ่ อีกดอกหนึ่ง อยู่หม่องเดียวพี่น้องอยู่หม่องเดียว ทั้งทายทั้งเก็บ <laughs> สร้างสถานการณ์ นี่พี่น้องนี่นี่จะปากแรงปากแรง ปากแรงมาได้ปากแรงมาได้ นั่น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  โอ้ยปีนสองสองดอกเลยตัวนั้น เมียน จะปากแรงครับ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเขาจะว่าเขาตัวจะปากแรง บ่ปากบ่ปาก บ่ปากบ่ปาก เคลียร์มันก่อน เออ แล้วก็อยู่กับพี่ตลอดล่ะ โอ้โอ้ตาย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 เป็นหยังนอกครับปุ่น สี่แล้วพี่น้องเห็นเห็นห่างๆครับบันนี้ครับ เห็นห่างๆนี่เบิ่งผลงานครับบ่ค่อยหมานดอกมัน ครึ่งตาหน่อย โอ้ยอยู่เป็นแป้นบ่แม่นข่อยเหยียบแล้วบ่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นขวัญกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณพี่น้องติดตามรับชมหลายๆครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ